อันนี้ EP ที่2นะ เมื่อวานนี้ ห้องละเท่าไหร่นะ ตกเกือบ 7,000 ใช่ไหม คืนนี้เรามานอนห้องตกเกือบ 3,000 3,000 คนก็ประมาณ 15,000 15,000 บาทนะคะ นี่คือที่เมืองนอกนะคะ ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ก็จะห้องก็จะรกกันเนาะก็ธรรมดาเพิ่งมาเช็คอินเมื่อกี้นี้เอง นี่ห้องน่ารักมากเลย ที่นี่มีแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทีวี แล้วก็ดูวิวนะคะ นี่ที่มันแพงก็คือเขาเรียกอะไรเอ่ย นี่อยู่ชั้น 16 ตึกนี้มีทั้งหมด 17 ชั้น 17 ชั้นนะคะ นี่คือวิวชั้นที่ 16 สวยงามอลังการมากเลยค่ะ โอเค ไปแล้ว ไฮไฮ